อ่าฮะ สวัสดีครับ วันนี้มาเจออีกครั้งกับผมโอ๊คในเกม The Mansion คลิปที่เจ็ด หลังจากที่ครั้งที่แล้วได้ไปบุกบาฝ่าดงกับดงแมงป่องมา ค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับผม เอ่อ ก็ครั้งนี้แมงป่องน่าจะหายไปหมดแล้วนะ โอเค ก็คงไม่ต้องลงไปอีกแล้วแหละ เออ เราจะเดินต่อไป แต่ซาวมันก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมนะเนี่ย มันน่ากลัวเพราะมีความมืดอยู่นี่แหละ แมงป่องน่าจะตายหมดแล้วนะ คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว ตอนเนี้ยที่ผมไปคิดคิดดูแล้วว่าจะทำอะไรต่อไปนะ ในครั้งนี้ ก็เราจำได้ไหมเรามีประตูที่เราต้องใช้อะไรแข็งแกร่งไปทำลายมันอยู่เนาะ ผมตกใจผมนึกว่าผมเห็นของ อ่า แมงป่องตอนนี้ไปหมดแล้วสบายแล้ว ไม่มีอะไรต้องกลัวเลย เดินอย่างชิวๆนะตอนนี้ เราไปนำน้ำศักดิ์สิทธิ์มาจัดการกับไอ้พวกแมงป่องเรียบร้อย โอ้โห เข้ามาแล้วยังตกใจเหมือนเดิมนะถึงแม้ว่าเราจะเจอกันหลายรอบแล้วก็ตาม เดี๋ยวนะ ของยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย Inventory โอเค Pickaxe ยังอยู่นะ เก่าแต่ก็แข็งแรง ยังคงแข็งแรงมาก มัน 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 มันมี มันจะมีประตูอยู่ตรงไหนวะ ตรง ตรง เออ แถวๆเนี้ย ตรงที่ผมเคยโดนแมงป่องกระโดดข้ามมาแดกอยู่ทีนึงอะ เออ มีไหมเช็คสิ เออ มันก็ยังอยู่ เออ แล้วทำไงอะ กดข้ามมาก็โดนแดกเหมือนเดิมมาสิ เอ๊ะ ถ้าเกิดมันยังอยู่งี้ จะต้องทำยังไงวะ ผมต้องไปทำอะไรก่อนวะ น่ะ คงต้องเข้าไปเก็บของตรงนั้นนะ แต่ว่ามันมีรหัสที่ผมยังยังติดค้างอยู่ หรือมันมีประตูไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเซฟไว้สองที่ดีกว่า เผื่อผมไปตายตรงไอ้ห้องแมงป่องนั้น แล้วก็จะได้เดินใกล้ๆหน่อยเนอะ เดินตรงไปนี่แหละ อืม แหม ผมชอบซาวห้องนี้จริงๆ โอเค กลับมากิน สตามิน่าเพิ่ม อืม ไม่คิดว่าจะได้กลับมากินอีกนะ ขอเซฟไว้สองที่แล้วกันเนอะ เผื่อถ้าเกิดมาตายแถวนี้จะได้ไม่ต้องเดินไกล อ่า เราคงยังเดินต่อไป น่าจะเป็นห้องนี้แหละที่มันติดอยู่ มันล็อกแล้วก็มี เป็นสัญลักษณ์สีบรอนซ์ สีทองแดงอยู่ที่ประตู ส่วนตรงที่ใส่รหัสนั้นจะเป็นสี สีเงินนะ silver แล้ว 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 ตรง ตรงนั้นมันมีแมง แมงป่องแน่ๆ มันยังไม่ตายอ่ะ แล้วให้ผมทำไงวะ แต่มันมีอีกห้องหนึ่งอะที่มันไอ้นี่อยู่อะมันติดอะไรบางอย่างอยู่ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วผมไม่ได้มาแถวนี้นานแล้ว โอเค ตรงนี้เปิดไม่ได้ใช่ไหม ครั้งนี้ผมจะพยายามไม่กลัวนะ ตรงนี้ก็คิดว่าคงไม่มีอะไร stamina หรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย ซาร่าสองหกเก้า ถูกเขียนเอาไว้ ซาร่าสองหกเก้า ซาร่าสองหกเก้า ผู้หญิงน่ารักทั้งสามคน แต่ถ้าเกิดมาคิดดูดีคิดดูดีๆแล้ว เราก็เจอแค่คนเดียวเองนะ อืม อาจจะต้องเอาเลขของสามคนมาบวกหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าซาร่ามันก็มันก็คงเป็นแค่คนคนเดียว คงไม่ใช่แค่สามคนหรอก อืมนะ มันจะต้องมีแถวๆนี้ โอเค น่าจะเป็นประตูริมสุดเนาะ ตอนที่เราวิ่งวิ่งหนีกัน เมื่อคราวที่แล้ว แล้วก็เจออยู่ เป็นแค่ขวดว่างเปล่า ถังน้ำไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้แต่อันนี้น่าน่าน่ากลัวกว่าเดิมเพราะเพราะเราไม่เห็นอะไรจากข้างในเลย อืม เฮ้ย ประมาณว่า เฮ้ย น้ำศักดิ์สิทธิ์พวกนี้มันมันมาจากไหนเนี่ย อ้าว Where did this holy water come from? แล้วเอาไปไม่ได้เหรอ จะเอาไปอ่ะ จะเอาไปอ่ะ ขวดเปล่าแล้วก็มีอยู่นี่ just a plain empty bottle เนี่ย เนี่ยเนี่ยก็มีอยู่เนี่ย แล้วไม่เอาไปไม่ได้อ่ะ เนี่ยตักใส่ขวดซีตักใส่ขวดซีเราจะเอาไปสาดใส่แมงป่องข้างนอกนั่นนะ ถ้าเอาไปไม่ได้แล้วให้ทำไงอ่ะ โอ้โห แล้วทางเดินเล็กๆแบบนี้แล้วผมจะเสียวจริงๆเลย ห้องนี้ใช่ไหมล่ะถ้าให้ผมเดา ชัดเลย เข้าไปสิ ไม่กลัวหรอกเว้ย ชะ เธอ มีบางคนถูกตัดแขนออกไป โอ้ยน่ากลัวจังเลย จริงๆนะผมชอบมาตกใจกับเสียงอะผมกลัวเสียงมากเลยมันชอบมาแห่ แอนนาหนึ่งหกสาม นั่นไง มันต้องมีอีกใบหนึ่งใช่ไหมล่ะ มันต้องมีอีกใบหนึ่งใช่ไหม แอนนาหนึ่งหกสาม ซาร่าสองหกเก้าเดี๋ยวนะ มันต้อง มันต้องจดแล้วแหละ มันต้อง ผมว่าแล้วมันต้องเอาเลขมาบวกกัน ผู้หญิงที่น่ารักทั้งสามคน มีสองหกเก้า แล้วก็แอนนาหนึ่งหกสาม เดี๋ยวจะต้องมีอีกคนนึง ซึ่งก็น่าจะเป็นห้องตรงนู้นแหละ นะ ครั้งนี้ก็พยายามไปอย่างรวดเร็ว เท่าที่ทำได้ เดี๋ยวนะผมต้องหาอะไรมาจดก่อนนะ ไม่งั้นผมจำไม่ได้ ซาร่าสองหกเก้า แอนนาหนึ่งหกสาม อืม ปากกาก็ไม่ค่อยติดเลย อืม มันก็ทำเสียงหลอกไปไงใช่ไหมล่ะโธ่ เรามีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ลองเข้ามาสิโธ่ เฮ้ย ชิบหาย ชะแล้วไง เดี๋ยวเรามีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้นไงกลัวทำไมล่ะ กลัวทำไมกลัวทำไม ขว้างบางสิ่งไม่ใช่แน่นอน ขว้างบางสิ่งก็ขว้าง pickaxe อะสิโถคงไม่ใช่หรอก head back head back to the room กลับเข้าไปในห้องเมื่อกี้ ตายอยู่ดีแหละชัวร์สู้กับมัน ผมนี่เครียดเลย ผมนี่เครียดเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะมันเหลือกลับเข้าไปในห้องเมื่อกี้ เหลือกลับเข้าไปในห้องเมื่อกี้แล้วอะไรอีกอันนะขว้างบางอย่างใส่มัน ขว้างอะไรอ่ะ ต้องขว้างอะไรใส่มันวะ เดี๋ยวนะโอเคมามาไฟสามดีกว่าได้ไม่ต้องเดินไกล อ่าผมคิดถูกแล้ว ขว้างบางอย่างใส่มันเหรอ อะไรวะ เดี๋ยวนะตอนนี้ที่ผมคิดที่ผมคิดได้ ตอนขากลับอ่ะ ถ้าเกิดเดินเลยน้ำศักดิ์สิทธิ์มาหน่อยนึง ถ้าเกิดเดินเลยน้ำศักดิ์สิทธิ์มาหน่อยนึงมันจะ มันจะโผล่มาทันทีใช่ไหมโหแล้วแมงป่องมันยังมีเหลือรอดอยู่อีกเหรอวะ อะไรเอาชีวิตรอดจาก การสาดน้ำครั้งใหญ่มาได้ยังไงเนี่ย แล้วทำไมผมไม่กดวิ่งเนี่ยผมก็ไม่รู้สิมันมันชินกันกดเดินธรรมดาไปแล้ว อืมโอเคมาใหม่มาใหม่มาใหม่เราต้องกลับไปอ่านก่อนมั้งคิดว่ามันอาจจะคงเป็นอีเวนต์อะไรบางอย่างแบบนั้นก็เป็นได้ อืมใช่ เข้าไปใช้ pickaxe ทำลายมัน <laughs> แอนนาหนึ่งหกสามโอเคแค่นี้แค่นี้เราก็เพียงพอละ เนี่ยพอเดินผ่านไปปุ๊บเดินผ่านไปปุ๊บเจอแน่ๆ นั่นไง ผมผมคิดว่าจะกะจะโกงมันซะหน่อยนะเพราะว่าพอเดิน เดินเลยน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปปุ๊บ จะเจอทันทีก็คิดว่าอาจจะต้องมาตักช่วงนี้แทนก็ไม่ใช่อีกเว้ย แล้วไงอ่ะ แล้วออกไปไม่ได้ทำไงอ่ะ เออถูกขวางทางไว้อ่ะ ทำง่ายอ่ะทำง่ายอ่ะ กลับเข้าไปในห้องขว้างบางสิ่งขว้างอะไรอ่ะ อ๋อ ผมก็นึกว่ามันจะขว้าง pickaxe เหมือนตอนเมื่อกี้ไง ไอตอนคลิปที่แล้วอ่ะ กดโทรบางสิ่งปุ๊บแม่งขว้าง ไอที่ที่ขุดใส่มัน เออมาสิตักน้ำแล้วขว้างใส่มันเออ เรียบร้อย water น้ำสามารถฆ่ามันได้เหรอเนี่ย โอ้งั้นเอาไปเลยเอาไปเยอะๆโดไปเยอะๆเลยดีกว่า เออ เอา มีขวดเปล่าสองขวดละ เพื่ออะไร ถังก็ยังเป็นคงเป็นถังอยู่เหมือนเดิม ก็แค่ขวดเปล่าๆ โอ้โห แล้วห้องนี้ทำไมเสียงน้ำมันซูซาเหลือเกิน ส่งฮอนคูไปนะตอนนี้ empty bottle มีสองขวดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจะเอาขวดเปล่ามาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย เมื่อกี้มันมีขวดเดียวไม่ใช่เหรอวะ ทำไมนับสักสิบไปอยู่ที่นี่ได้ อะไรวะ โอเค ตอนนี้เราเคลียร์ไปแล้วหนึ่งแล้ว เฮ้ย แล้ว แล้วยังไง แล้วยังไงต่อล่ะ แล้วยังไงต่อล่ะ มันก็เหลือแต่ห้องนั้นแล้วสิ เดี๋ยวขอ save ก่อนนะ ช่วงนี้ต้อง save รัวๆก่อน เพราะว่าเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ เผลอๆไปห้อง save ก็ตายแล้วมั้งเนี่ย อืม ซาวก็น่ากลัวเหลือเกิน มา เดินตรงไป ห้องที่สามปุ๊บ โอ้ย รู้สึกอยากได้ยินซาวห้องนี้เหลือเกิน save เอาความไฟล์สี่แล้วกัน อืม โอเค ตอนนี้เราเราเหลือสองที่ที่ยังติดปัญหาอยู่นะ ก็คือ ไม่ใช่สองสิ สามที่ ยังเหลือห้องที่มีแมงป่อง มุ้งมิ้งน่ารักตรงนั้น แล้วก็ ห้อง ห้องที่มันบอกว่าเป็นมีสัญลักษณ์สีทองแดง แล้วก็สัญลักษณ์สีเงินนะ ห้องที่มีสัญลักษณ์ยังติดอยู่ยังมีถึงสองห้องเนี่ย ไม่เปิดเอาไม่ใช่ห้องนี้นี่หว่า เออ ต้องห้องนี้ ห้องนี้ ขอร้องเหอะ อย่า อย่าอยู่เลย อย่าเพิ่งอยู่เลย ขอร้อง โอ้โห มันก็ยังอยู่อ่ะ ให้ทำไงอ่ะ หรือว่า ถล่มเข้าไปเลย นั่นไง เอา เอา ผมวิ่งไปไหนไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ ผมก็ เอา มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ผมวิ่งไปต่อไม่ได้เลยอ่ะ ชาวโลกเอ้ย โอเค เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่แล้วกันนะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เกมเหมือนเป็นอะไรนี่ เมื่อกี้ผมไปกดวิ่งถอยหลังหรือเปล่าวะ มันก็เลยแบบ นะ จริงๆมันต้องแบบ เหมือนต้องพุ่งเข้าห้องเลยหรือเปล่า อันนี้ก็มีอาจรู้ได้ เดี๋ยว แล้ว มันน่าจะอยู่ในห้องนั้นแหละ Holy Water ผมลืมเอาไปทำอะไรหรือเปล่าวะ ขวดก็ตักเอามาไม่ได้ ทำไม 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 เกิดอะไรขึ้น พักผ่อนอย่างสงบ ไม่คิดว่าเป็นงั้นนะ เราจะเข้าไปเอาข้างในยังไงล่ะนั่นนะ หรือมันมีบางอย่างที่ผมลืมเก็บหรือเปล่า ก็ไม่น่ามีนะ เนี่ยตรงนี้จำได้เลยมันเป็นบันไดที่ผมเคยลงมาตั้งแต่ น่าจะเป็นคลิปที่เท่าไหร่วะ คลิปที่ตั้งแต่ประมาณสามถึงห้าเนี่ย ข้างในนั้นนะมีของอ่ะ แล้วจะเข้าไปเอายังไงอ่ะ เดี๋ยวขอลองวัดใจเสี่ยงดวงหน่อยสิ อีกสักรอบมา อืม เอาไปทำอะไรได้เลยเนี่ย pickaxe ก็ยังอยู่นะ ก็ยังเจออยู่ดีอ่ะ ไม่รู้จะทำไงอ่ะ ไม่เปิด จะเปิดได้ไงแล้วมันอยู่ข้างในอ่ะ เนี่ยบางอย่างที่แข็งแกร่งก็ pickaxe ไง เข้าไปสิ เข้าไปเลย โอ้โห ตาย เมื่อกี้โอเค เมื่อกี้มันคง bug แหละ เพราะผม มันเพราะว่ามันจะ มันจะไม่ให้วิ่งหนีออกไปจากตรงนี้ แล้ว และไอ้ผมก็ดันไปกดไอ้นี่ไง ดันไปกดวิ่งไปทางซ้ายมันก็เลยติด ติดยาวเลยทีนี้ เดียนี่ ชื่อเดียนี่เหรอ สามหกสาม โอเค ต้องเอาของไอ้สามคนนี้มาบวกกันใช่ไหม สองหกเก้า หนึ่งหกสาม สามหกสาม เออ โอเค คณิตศาสตร์อีกแล้ว บวกเลข ธรรมดา อันนี้ไม่ อันนี้คงไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ สองหกเก้า หนึ่งหกสาม สามหกสาม สิบสอง ห้า ห้า หนึ่ง สิบสาม สิบเก้า หก สาม สี่ เจ็ด เจ็ดเก้าห้าป่ะวะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดผิดเดี๋ยวค่อยบวกใหม่ก็ได้ อย่ามีตัวอะไรมาดักรอนะ ไม่มีใช่ไหม เฮ้ หายไปแล้ว เย้ เราเป็นอิสระเสรีเอาแล้วไง เอาแล้วไง สัตว์ประหลาดพวกไอสัตว์ประหลาดเมื่อกี้มันคืออะไรกันน่ะ Get rid of it เดี๋ยวนะ ผมงงตรงเนี้ย ตรงอื่นไม่งงอะ Get rid of it ก่อน first first before I should go back inside ฉันก็เอ้า ฉันต้องขจัดมันออกไปก่อนที่ ฉันจะกลับเข้าไปข้างใน จริงๆ ไอ้ประโยคนี้มัน มันน่าจะขึ้นมาตั้งแต่ ไอ้ตรงที่เจอกันแล้วนะ จริงๆแหละมันน่าจะเจอกันตั้งแต่ไม่ใช่ ประโยคเมื่อกี้มันน่าจะมันน่าจะพูดขึ้นมาตั้งแต่ตอนไอ้นี่แหละตอนที่ เขาเรียกว่าอะไรตอนตอนที่มันกระโดดแห่มาพอดีอะ แล้วมันก็จะพูดว่าเออฉันต้องกำจัดมันก่อนไอ้เราก็งงอยู่ว่าหายไปเลย โอเคบั๊กเล็กน้อยเราอย่าไปสนใจนะโอเค save ไฟล์แยกดีกว่าเผื่อเจอปัญหาอะไร โอ้ย แต่แต่ผมไม่เข้าใจว่ะทำไมมันให้ไป ทำไมให้ไปเปิดทำไมให้ไปเปิด silver ก่อนแล้วค่อยมาเปิดบรอนซ์วะ เดี๋ยวนะแล้วแล้วมันไม่เปิดเหรอเดี๋ยวขอวิ่งเลยกันตรงนี้ ใช่ ต้องใช้สีทองแดง แต่เราต้องไปไอ้นี่ก่อนอะ เราต้องไปตรงห้อง ห้องที่มี สัญลักษณ์สีเงิน เออแล้วไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ คือจริงๆนะแค่ตัวเมื่อกี้ผมก็กลัวจะตายแล้วอะอย่ามีตัวที่น่ากลัวกว่านี้โผล่มานะไม่เอานะ ไม่ชอบจริงนะเนี่ย ต้องไปห้องตรงนี้ใช่ไหม ห้องที่อยู่ตรงข้ามกับไอเนี้ยใช่ป่าวะ นี่นี่แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยต้องมีสักห้องอะที่เข้าได้อะ เออโหพอไม่มีคนมามาอยู่ด้วยนี่มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย อ่ะวัดดวงแล้วเว้ย ไม่สนใจแล้ว ล็อกอย่างแน่นหนามีบางอย่างที่อยู่ที่ประตู เจ็ดเก้าห้า incorrect เฮ้ยบวกเลขผิดจริงด้วยเหรอ เดี๋ยวสักครู่นะตรง calculator แล้ว ผมบวกเลขผิดจริงดิ สองหกเก้า บวกหนึ่งหกสามบวก สามหกสาม ก็เจ็ดเก้าห้าแล้วมันไม่เอาไม่ถูกเหรอ เอาแล้ว เอาแล้ว Lovely Lady มันก็ต้องเลขของทั้งสามคนไม่ใช่เหรอวะ แล้วเลขของทั้งสามคนมาทำอะไรกันเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ เป็นเรื่องแล้วไงทีนี้ ฉันได้ทำการบูชายัญผู้หญิงไปสามคน แค่ร้อยคนเท่านั้น คนรักของฉันจะกลับมาหาฉันแล้ว ฉันฆ่าไปแล้วเก้าสิบแปดคน เหลืออีกสองคนเอง ใกล้แล้ว แล้วก็โชคดีมากฉันเจอเด็กผู้ชายอยู่ในบ้าน ฉันก็จะไปฆ่าเขาเดี๋ยวนี้แหละ รอฉันก่อนนะจ๊ะที่รัก รอฉันก่อนนะ ให้ตายเถอะ ภาพของผู้หญิงสวยๆอีกแล้ว Beautiful Woman again มันบอกว่า again แสดงว่าจริงๆมันมันน่าจะมีอยู่ที่ไหนสักที่อีกใช่ไหมเนี่ย แล้วยังไงวะ แล้วทำไมตรงนี้มีสามโต๊ะเนี่ยผมยังข้องใจไม่หายเลยเนี่ย ก็น่าจะทำไฟห้องนี้มันสว่างๆหน่อยนะ ล็อกอย่างแน่นหนามีอย่างเขียนที่ประตู เอาวะลอง สองโอ้สองหกเก้าสิ สองหกเก้า ไม่ถูก อืม หรือต้องเอาเลข สามผู้หญิงสามคนที่น่ารัก แต่ แต่ทำไม ฉันเสียสละผู้หญิงไปสามคนแล้วฆ่า ไปแล้วเก้าสิบแปดตรงเนี่ย ตรงนี้ความหมายมันยังดูแปลกๆอยู่นะ เท่าที่ผมดู เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ มันขึ้นหนึ่งหกสามให้ใส่อะไร ให้ใส่อะไรอีกรอบวะ สาม หรือเรียงจากเลขน้อยไปหามาก สองหกเก้า อ้าวไม่ถูกละ อืม มันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ ขอลองสามหกสามสิ ไม่ถูก ไอ้ไอ้เลขไอ้เลขหนึ่งหกสามนี่รู้สึกมีอะไรอยู่นะ หรือมันแค่บั๊กเฉยๆแล้วผมคิดมากไปเอง แต่ที่แปลกใจคือ ทั้งเลขของทั้งสามคนนี้ตรงกลางเป็นเลขหกหมดเลย ตรงกลางเป็นเลขหกหมดเลย จริงๆมันก็อาจจะเป็นเจ็ดเก้าห้าก็ถูกแล้วนี่ เลยลองใส่เจ็ดเก้าห้าตรงนี้สิ เผื่อจะได้เจ็ดเก้าห้า ไม่ถูกอีก อืม มันต้องทำอะไรกันวะ ฉันจะสำหรับไปสามคน แต่ไม่ได้บอกว่า ยี่สิบหก September แล้วก็เพิ่งเขียนวันนี้ ฉันฆ่าไปแล้วเก้าสิบแปด เหลืออีกสองคนแล้ว อืม เป็นเรื่องแล้วไงทีนี้ ไปต่อไม่ถูกแล้วล่ะ เอ๊ยยังไงก็ยังไงยังไงยังไง ขออีกทีซิตรงเนี้ยมันรู้สึกมีบางอย่างผิดปกติ หนึ่งหกสาม สองหก สองหกเก้า เอ้ย เมื่อกี้กดสองหกเก้าหรือสองหกแปดวะ นี่ไง กดสองหกแปดจริงด้วย เอาใหม่ใหม่ใหม่ แต่ว่า ผมรู้สึกคาใจกับเลขที่มันเรียงกันเนี่ย หนึ่งหกสาม สองหกสามก็ไม่ใช่ หนึ่งหกสาม โอ้ย ไปไม่ถูกแล้ว หรือตรงนี้มันแค่บั๊กจริงวะ ผมก็ คิดเข้าข้างตัวเองมากเกินไป เดี๋ยวลองสามหกสามสิ โอ้ย กดผิดอีกแล้ว หนึ่งหกสาม แล้วก็สามหกสาม นั่นไง แม่งต้องใส่ตามลำดับจริงๆด้วย แล้วก็สองหกเก้า โอ้ ไม่รีบกดจังเลยมือ เอาใหม่สิ รู้สึกเหมือนเห็นความจริงแล้ว หนึ่งหกสามใส่ไปแล้ว ต่อไปเป็นสามหกสามแล้วก็สองหกเก้า unlock it โถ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  มา unlock เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวมานะจ๊ะ save ก่อน เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรในนั้น คือเมื่อกี้ใช้หลักการมั่วอย่างเดียวเลยไม่รู้ทำอะไรไปบ้าง เออ Empty Diary Save your process ไหม save สิ อืม มันเรียงลำดับจริงๆแหละ มันเป็น มัน พอใส่เลขของแอนนาปุ๊บ แอนนาหนึ่งหกสามใช่ไหม ผมจะพอจำชื่อได้อยู่ แอนนา แต่ไอคนชื่อ อะไรวะดีน่าป่ะ I E N ดีน่า ผมจำชื่อไม่ได้แล้วผมไม่ได้จดชื่อจากจดจดเลขไปอย่างเดียว แล้วก็ซา ซาร่า ซาร่าสองหกเก้า อ่า แต่ตรงนั้นของตรงนั้นยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะ อืม อยากพอแล้ววะไม่ไหวแล้ว โอ้โห ไม่ใช่เสียงที่ดีเลย ผีกระดูกเลยเหรอ รอบนี้ ผมไม่ชอบเสียงนี้เลยอ่ะ โอ้ยตายแล้ว ขอเบาเฮดโฟนแป๊บหนึ่ง โอ้พอเสียงเบาๆแล้วผมรู้สึกดีขึ้นมาก โอ้เมื่อกี้มันเสียงเหมือนแบบ เหมือนพวกผีกระดูกอะ โอ้ยทำไม ทำไมมัน กระดึบกระดึบกระดึบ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  อะไรจ๊ะ ตรงนี้มีห้องอีกแล้ว มีห้องอีกแล้ว ห้องเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ฉันคิดว่าฉันไม่ดื่มมันจะดีกว่า แม็กซ์สตามิน่าต้องวิ่ง โอ้พระเจ้า ขวดหล่นแตก โหผมอยากเป็นแก๊งล็อกเก็ตในโป อือหือ ผมอยากเป็นแก๊งล็อกเก็ตในโปเกมอนมากๆเลยแล้วตะโกนดังๆว่าลางไม่ดีอีกแล้ว โหในนี้ในนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ตาย อืม เออ เออ กลับไปได้ไหม ไม่เอาละ ฉันคงไม่จำเป็น ที่ต้องกลับไปจำเป็นสิทำไมจะไม่จำเป็น ยังไม่ได้ save เลยอ่ะและไม่มีห้อง save ด้วยสิ แล้วมีตัวอะไรวิ่งวิ่งเหมือนแมวใช่ไหมแมววิ่งผ่านใช่ไหมเมื่อกี้ ก็แค่น้องแมวน่ารักใช่ไหมล่ะ แมวน่ารักแมวน่ารักเอง มันก็แค่แมว เดี๋ยวนะผมขอส่องของก่อนสิ เผื่อมีของตกแล้วผมมองไม่เห็น เฮ้ยสัตว์ประหลาดอะพอแล้วเถอะขอร้องขอร้องไม่เอาแล้วนะ โอ้ย มาผมคงต้องใช้ ใช้สูตรเดิมผมละ เล่นไม่มองจอเนี่ย ไม่รู้เจออะไรวะ ฉันอยู่ไหนเนี่ย เสียงนั้นอีกแล้วว้าวโอ้โห นี่ไง Another monster เอาแล้วสิไปไหนอะ แม่งตามด้วย แม่งตามด้วยแต่มันกระยึกกระยักช้าๆโอเคโอ้โห โอ้โห ห้องไหนห้องไหนห้องไหนโอ้แต่ช้าๆแบบนี้ ก็ ก็ happy นะ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้แห่มาจนน่ากลัว สวยแล้วไง บึ๊บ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 โอเคสองตัวใช่ไหม อย่างน้อยก็ห้องก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนห้องเมื่อกี้แล้ววะ ต้องเดินต่อโอ้ย โอ้เขียวเขียวน้องเขียวน้องเขียวน้องเขียวอย่าน้องเขียวน้องเขียวน้องเขียว ห้อง save อือหือปลื้มใช่ไหมใช่ไหมใช่เถอะโอเคครั้งนี้ขอพอขอพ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 อก่อนพอก่อนพอก่อน แล้วไอ้สีบอลเลยผมยังไม่ได้ไปเก็บเลยอะทำไงวะเนี่ย เออมันมี save ไหนที่ผมไป อยู่นั่นหรือเปล่าวะ มีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะทับไปก่อนแล้วกัน นะครับครั้งนี้ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะอย่าให้มันยาวมากยืดเยื้อไปกว่านี้เลย ทีนี้เราก็มาเจอสัตว์ประหลาดตัวใหม่อีกแล้วเมื่อกี้ผมก็นึกว่าผมจะตายแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมไม่กดวิ่งก็คงเรียบร้อยอ่ะ มันคงเป็นเสียงแค่น้องตัวเมื่อกี้ใช่ไหมเออก็แบบกระโดดดึงๆเป็นเหมือนผีจีนน้องเคียวน้องเคียว โอ้ยเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ เปียโนผมข้องใจว่าทำไมแทบทุกห้องเลยต้องมีเปียโนแต่อันนี้เป็นเปียโนสีทองด้วย แล้วก็ของที่ ห้องต่อไปไม่รู้จะเจออะไรนะโอเค ขอพักอย่างสงบในห้องนี้ดีกว่าทั้งๆที่มันก็ดูไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นะครับโอเคตามนี้ตามนี้ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมของผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าในคลิปที่แปด เล่นนานเหลือเกินไม่จบสักทีนะโอเคนะครับสำหรับครั้งนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย